ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟในสวนหรือว่า Coffee or Tree นะครับแอนสวนเกษตร เราเข้าไปดูข้างในกัน ทางเข้าก็ร่มรื่นไปด้วยพันไม้แล้วนะครับ คน นี้มีบ่อปลาคาร์ฟตัวปลาเอกเลย ตัวร้านกาแฟเป็นร้านเล็กตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวเดินเข้าไปสั่งเครื่องดื่มภายในร้านกันครับ ชามะนาวกับคาปูชิโน่เย็นนะครับ เห็นร้านเล็กๆแบบนี้เนี่ยแต่ว่ารสชาติไม่เล็กนะครับ แถมราคาไม่แพงด้วยนะครับ แนะนำเลยนะครับ
ร้านหม้อข้าวแม่นะครับ บางแสน มาทานมื้อเที่ยงกันนะครับ ที่ร้านหม้อข้าวแม่ แถวบางแสนนะครับ ที่จะเป็นพวกอาหารไทยอาหารจานเดียวผัดไทยนะครับ ที่เป็นรายการเมนูพิเศษ มาเราต้องลองนะครับผัดไทยปูก้อน เป็นเมนู ราคาเมนูก็จะเป็นราคาเดียวกันนะครับในแต่ละหน้า เมนูปูก้อน บริเวณรอบๆ ชั้นสองก็จะเป็นห้อง ตรงนี้เป็นจุดบริการน้ำดื่มด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนที่นั่งแล้วก็มีที่นั่งชั้นสองด้วย เป็นห้องแอร์นะครับ
เราเลือกนั่งกันชั้น2นะครับ นั่งในห้องแอร์เย็นสบายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศข้างนอกร้อนนะครับ
นี่จะเป็นโซนนั่งถ่ายรูปชิลๆนะครับ มานั่งชั้นบน ห้องก็จัดตกแต่งน่ารักดีนะครับที่สำคัญมีแอร์ด้วยเย็นสบาย อ่านมาครบแล้ว ผัดกะเพราปูก้อน ปูเน้นๆเลยนะครับ ผัดไทยปูก้อน อันนี้เมนู recommend นะครับ กุ้งทอดกระเทียมเป็นกับข้าวนะครับ กุ้งโตๆน่าทานดี ทานข้าวกันครับ ซีรีนเฮาส์
หลังจากไปรับเด็กๆเลิกเรียนพิเศษแล้วก็มาแวะคาเฟ่สักหนึ่งแห่งนะครับก่อนกลับบ้าน ที่นี่เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ได้ไม่นานนะครับ มีเมนูขนมเครื่องดื่มเบเกอรี่มากมายให้เลือกเลยนะครับ หน้าตาก็น่าทานทั้งนั้นเลย นอกจากตัวอาคารร้านที่จัดตกแต่งได้สวยงามแล้วเนี่ย ก็ยังมีภายนอกร้านที่มีมุมถ่ายรูปเพียบเลยนะครับ มุมถ่ายรูปยอดฮิตของทางร้านก็คือมุมนี้นะครับ เปียโนไม้กับต้นไม้ยืนต้นที่ตายแล้วนะครับ ขนมเครื่องดื่มมาเสิร์ฟแล้วมาทานกันครับ ทานเสร็จก็ยังไม่กลับบ้านนะครับ นั่งชมวิวบรรยากาศรอบๆภายในร้านกันต่อนะครับ มินิคุงอยากลงเรือนะครับ จัดให้เขาหน่อย